สวัสดีแฟนฟุตบอลชาวนนทบุรียูไนเต็ดทุกท่านครับ นี่ก็ มาดูไฮไลท์แฟนฟุตบอลของของนนทบุรียูไนเต็ดนะครับ ในแมตช์ที่เจอกับ Nonthaburi United พบ มอนอชกรุงเทพนะครับ นี่ก็ ช่วงเริ่มต้นก็เป็นการ warm up ก่อน ลงการแข่งขันครับ อันนี้เป็นการซ้อมประตู นี่กองเชียร์เราก็ มาน้อยแต่เต็มร้อยครับวันนี้ พี่ๆก็มีภารกิจของตัวเอง เยอะพอสมควรครับ อย่างพี่รุธนี่ก็ป่วยไม่สบายก็ ก็ขอให้พี่รุธหายไวๆนะครับ นี่ก็พี่เตยครับคนสวยของนนทบุรียูไนเต็ดครับ นี่ก็เล่นลิงกันครับ ก็มี แล้วก็ มีตัวจริง warm up เหมือนกันครับการ warm up เป็นสิ่งสำคัญครับนี่เล่นลิงก็ เล่นสบายๆครับ นี่ อันนี้ก็ โค้ชเทน โค้ชผู้รักษาประตูครับ ก็มีพี่นิว แล้วก็มีโค้ช พี่หมูซ้อม warm up ให้ทีม Nonthaburi United ครับเป็นผู้ช่วยของอาจารย์พยงขุนแนน ก็อันนี้ก็มีเรเน่เดซเย่ครับโค้ชหัวหิน มาให้กำลังใจนักเตะด้วยวันนี้มีโรเบิร์ตมาด้วยนะครับนี่ก็ พี่คนนี้เขาก็มีนี่น้องอาร์มแล้วก็มีนนทบุรี ยู สิบหก ของเราด้วยมาตีกลองมาร้องเพลงช่วยกันแล้วก็ มี มีพี่พี่ผู้หญิง มาเป็นแฟนนนทบุรีมาร้องเพลงกันประจำครับ มาส่งกำลังใจให้ทีม สม่ำเสมอ ผมเห็นทุกแมตช์เลย เนี่ยซ้อมยิงครับ ก็มีพี่ฟีฟ่ามีดูดู มีพี่บิ๊ก นะ พี่หมูซ้อมให้นะครับ นี่พี่พี่ริว พี่เรียวหรือพี่ริว ก็วันนี้ก็ ถ้าแข่ง รู้สึกจะถ้าแข่งแมตช์นี้แล้วเหลืออีกสองแมตช์นะสำหรับ Nonthaburi United จะจบ เลก เลกแรก ของฤดูกาลครับกองสลากพลัส ในที่สามนี่โรเบิร์ตปุคูเลอร์กับ เลเน่เดซเย่ครับก็วอร์มเสร็จเรียบร้อยเตรียมลงสนามครับ นี่กองเชียร์แล้วก็ เต็มที่ทุกแมตช์ครับ เริ่ม นนทบุรีก็จะอยู่ในชุดสีม่วง ทีมเหย้านะครับ เสื้อสวยเสื้อใส่สบายนะครับ แล้วก็ ผู้ตัดสินในสีแดงดำ นอร์ทกรุงเทพก็จะมาฟ้าขาวกางเกงสีฟ้า นะครับ อันนี้ก็กองเชียร์ของเราก็ นี่กองเชียร์ของฝั่งนนทบุรีวันนี้ลืมไปไปถ่าย ไปถ่ายทางฝั่งโน้ตนะครับก็อันนี้ก็โรเบิร์ตก็ มากระตุ้นครับมา มาบอก ใช้ วิธีการเล่นฟุตบอล มาแนะนำเพิ่มเติมให้นักเตะของเราครับ อันนี้ผมเดาเอานะผมไม่ได้ยินหรอกเขาพูดอะไร เดาเอาประมาณนั้น เนาะ ก็คงมากระตุ้นทีม ให้เล่นกันเต็มที่ประมาณนั้น ก่อนลงก็ส สปีดสักนิดนึง ครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ การวอร์มร่างกายเป็นสิ่งสำคัญเสมอ ก่อนเริ่มเกมก็จะมี คน จับเวลา ให้เริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกาตรงเป๊ะเลยครับ ก็วันนี้ก็
เปิดเปลี่ยนมาตรงนี้ถึงปัญหาครับดลวิทย์ธนวัฒน์มันดักไม่ดีแล้วลูกนี้ดลวิทย์ขวาเลงแล้วเลงแล้วเปิดมาเสาไกลขึ้นมาแล้วถึงไหมลีมาขวายิงตรงนี้
ก็มีประมาณนี้เนาะ
หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โห
นี่ดูดูยิงเข้าไปแต่รู้สึกจะฟาวล์ก่อนครับตอนแรกผมก็ดีใจใหญ่เลย
เอาจนได้ครับนนทบุรียูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนในเกมนี้ใน
แต่ แต่กรรมการบอกว่าฟาวล์ก่อน ดูดู เสียใจ <laughs> ดูดูอารมณ์เสียเลย แหมน่าบอกดูดูน่าจะได้ลูกนี้ นี่ก็อาจารย์พยงขุนแนนครับ แล้วก็โรเบิร์ตกับ เลเน่ก็ มา ดูอยู่ข้างบนนี่ก็แฟนบอลนนทบุรียูไนเต็ดครับ นี่ก็โค้ชของมอนอสกรุงเทพครับ นี่ผู้ดูแลการแข่งขัน ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนี่ action ของโค้ช ทั้งสองทีมครับ นี่ดูดูรู้สึกจะมีอาการ หัวโขกกัน ประมาณนั้น หรือว่าโดนเตะ น่าจะโดนน่าจะโดนเตะครับโดนเตะแบบหมายถึงว่าเล่น เล่น เล่นเตะเตะสูง นะ ช่วงพักครึ่งก็ริกเตอร์กับพี่นิวก็มา warm up กัน แล้วก็มีพี่พี่โชติ อ่านี่ก็เป็น พี่ยอดเป็นประตูนี่ก็หนุนธนกรหนุน ครับ จอมคลาสสิกคนหนึ่งเลยคนนี้ แบ็กซ้ายเป็นแบ็กซ้ายนะครับพี่โชคก็เป็นกองหน้า พี่นิวก็เป็นประตู ริกเตอร์ก็เล่นแนวรุกเป็นกองหน้า นี่ก็ โค้ชเซน warm up ให้ ยอด วันนี้ก็แข่งไปแล้วครับ ถ้าใครอยากดูไฮไลท์ก็ไปดูที่เพจของ Nonthaburi United นะครับส่วนมากผมจะจะไม่ค่อยได้ ได้ถ่ายการแข่งขันผมจะมาเก็บบรรยากาศ โดยรวมทั้งหมด อ่าเนี่ย ดูดูยิง จริงๆจริงๆถอยไม่ถึงเลยนะฮะจริงๆอาจารย์ให้ถอยน้อยมาก อันนี้ก็จบเกมแล้วครับอันนี้ก็อาจารย์ก็อาจารย์พยงกับโค้ชมอนอตกรุงเทพก็ มาคุยกัน อาจารย์พยงก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วครับ เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วจบเกมดูดูก็ไปคุยกับ กรรมการอาจารย์แล้วก็ นักเตะนอตกรุงเทพ นอตกรุงเทพก็จะมาเป็นธรรมเนียมของคนไทยแล้วครับก็จะมาสวัสดีขอบคุณอาจารย์
ไม่ต้องเกรงกลัวใคร สามคนไม่รู้ว่านนทบุรี ต้องเป็นหนึ่งใน Ball Thai ส่งเสียงให้ดังว่าหัวข้างใจ นนทบุรี ที่แฟนนนทบุรี ที่แฟ
ก็เป็นการร้องเพลงของน้องอาร์มแฟนบอลนนทบุรีด้วยนะครับ นี่ก็หลังเกมโรเบิร์ตก็ มาคุยให้กำลังใจนักเตะด้วย
ที่ที่พี่ฝากไว้อะเอาให้คุณโรเบิร์ต
ก็โรเบิร์ตก็ อยู่กับวงการฟุตบอลไทยมานานมากแล้วครับ นานจริงๆน่าจะ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วมั้ง ประมาณนั้นเลย
ขอบคุณครับพี่เดช
นี่อาจารย์พยงก็ อยู่กับฟุตบอล
คนไหน
มานานนะเคยทำ
น่าจะเป็นสตาฟที่หัวหิน
นักเตะเยาวชน ยูสิบหกได้แชมป์อาเซียนนะประมาณนั้นนะเท่าที่จำได้
มาดูฟอร์มนักเตะ
ผมก็เป็น ติดตามอาจารย์มาเสมอนี่ก็พี่โจ้ครับ พี่โจ้ผู้จัดการทีมนนทบุรียูไนเต็ดพี่เตย ก็พี่เตยกับพี่ทะเลนี่ก็จัดการทุกเรื่องทุกราว ในในสโมสรนะครับ นี่ก็ประชุมกัน หลังเกมมี อะไรที่จะคุยก็อาจารย์ก็จะมาคุยแล้วก็มีพี่โจพี่โจก็คุยด้วยแล้วก็มีโรเบิร์ต โรเบิร์ตปุกเลอร์คุยด้วยนะครับ ก็คุยหลังเกมอะไรพี่ต้องเพิ่มเติมอะไรที่จะต้อง
Speak little bit.
มีอะไรที่จะต้อง เพิ่มเติมหรือว่ามีเทคนิคอะไรที่จะต้องไป ไปซ้อมไป เพิ่มเติมก็จะมาคุยกันก็ประมาณนั้นแหละครับ นี่ก็พี่เตยถ่าย บรรยากาศเก็บไว้
ที่คุณโรเบิร์ตบอก
โรเบิร์ตก็มีคำแนะนำที่ดีให้เสมอเสมอครับ
เฮ้ย หน้า สู้
แล้วก็
ทุกคนแบบช่วยกัน make มันขึ้นมา
โจก็แปลแล้วพี่โจก็ แนะนำไปด้วย ในเรื่อง วิธีการเรื่องจิตใจ ก็ประเด็น
ก็
ประเด็นผมก็คงไม่
อยากให้แบบว่าช่วยกัน make อะ
ไม่ได้ ไม่ได้เอามา
วันนี้เรา relax เราเล่นดีอย่างที่โรเบิร์ตบอกว่าเฮ้ยเราก็
ที่จะเป็น
fighter ถูกปะเราก็มีรูปแบบแต่รูปแบบเรามันน้อย
เล่าเล่าทั้งหมดนะครับก็ประเด็นที่ที่อาจารย์พยง
เดี๋ยวเราก็ไปซ้อมกัน นะครับให้มันมีรูปแบบมากขึ้นการเข้าทำที่มากขึ้น attacking ที่หลากหลายมากขึ้นในการอย่างที่โรเบิร์ตบอกเล่นสปิริต
บอกก็คือให้กล้าเล่นเพิ่มเติมขึ้นหน่อยให้กล้าเล่นขึ้นหน่อยอะไรประมาณนี้เท่าที่เท่าที่ได้ยินเนาะก็
ทีมมันสำคัญ เนี่ย
คร่าวๆก็ประมาณนี้
วันแรกที่พี่มาเตะ
อย่างเป็นทางการก็คือเจอพามคนเดียวมึงเลี้ยงไปดิเจ็ดแม่มจะผ่านสิบเอ็ดคนไหมล่ะ
พี่โจก็ สู้หน่อยอะไรประมาณนี้
ไม่มีทางหรอกให้เมสซี่แม่งมาเลี้ยงผ่านมึงมาละสิบเอ็ดคนไม่มีทางหรอก
ก็เก็บรายละเอียดมาทั้งหมด แบบ แบบทั้งหมดก็คงก็คงไม่ได้เพราะเป็นบางครั้งก็ บางครั้งก็ต้อง เอาเฉพาะที่ออกได้มาบอกกล่าวกันเนาะ ก็ขอบคุณ ทุกๆคนที่ติดตามนะอย่าลืม กด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับทางเราทางช่องเราก็จะมีทั้งทาง TikTok ทาง ทาง Facebook ทาง YouTube ทาง Twitter นี่ก็เป็นธรรมเนียมที่เห็นกันเป็นประจำครับหลังเลิกเกมก็จะมี รุ่นน้องก็จะมาหวัดดีรุ่นพี่ก็มาขอบคุณกัน เพื่อที่จะ ส่งกำลังใจให้กันเสมอๆครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณ เพื่อนๆก็ หลังจบเล็ก เล็กแรกเราอาจจะมีนัดไลฟ์ ไลฟ์สด กับ แฟนๆ Nonthaburi United นะครับถ้ามีเวลาว่างเราก็จะมาไลฟ์คุยกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างพอใจแค่ไหน ในครึ่งฤดูกาลแรกนะครับ ก็ใครอยาก ถามอาจารย์หรือว่าพี่โจ้ก็ ฝากคำถามไว้ เผื่อมีเวลาก็จะได้ ไปถามอาจารย์ก็ เนี่ยครับ ขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ